นอกเหนือจากคนที่สามารถสื่อวิญญาณได้เหรอคะ
พี่หมวยเอางี้ก่อน อาชีพที่พี่หมวยกำลังพูดถึงเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรครับ
หมวยมีอยู่ในใจว่าแต่หมวยไม่แน่ใจว่าคนที่หมวย คิดจะตรงกับคนที่อาจารย์หมายถึงหรือเปล่า
คืออาชีพอะไรครับ
สื่อวิญญาณที่เกี่ยวกับการสื่อวิญญาณ
เอาจริงๆแล้วอาชีพแบบนี้นะครับ สำหรับผมนะ
ค่ะ
มีอยู่2กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรกเราเรียกคนไข้
เดี๋ยว
คนไข้
เปิดมาอย่างนี้เลยเหรอ
กลุ่มที่2เราเรียกมิจฉาชีพครับ
ค่ะ
เพราะมันไม่มีผู้พิเศษ
ไม่มีคนที่สามารถสื่อวิญญาณได้
เอามีเหรอครับแล้วเขารู้ไหมว่าตัวเองจะโดนคดีอ่ะ เขาต้องรู้เรื่องตัวเองสิถ้าเขาสื่อวิญญาณได้จริงไหม
ค่ะ
วิญญาณมันก็ต้องคือคนที่ตายไปแล้วถูกไหมครับ ถ้าวิญญาณพวกนั้นมีพลังจริงมันจะตายเหรอครับ
คนไข้ถึงขนาดเป็นคนไข้เลยเหรอ
การหยั่งรู้เนี่ยนะมันเป็นไครทีเรียในการบอกโรคทางจิตถ้าคุณไปทำแบบนี้ต่อหน้าจิตแพทย์ อาจจะโดนจับแอดมิดนะครับ แต่โชคดีไงคุณพูดที่บ้านคุณพูดในที่ของคุณ